แผนของวัคซีนโควิดในไทย ปี 2566 เป็นยังไง มาฟังกันครับ นับถึงปี 2566 นี้ เรารู้จักโควิดมาแล้ว 4 ปีนะครับ วัคซีนรุ่นแรกได้ถูกฉีดตั้งแต่ต้นปี 2564 ปัจจุบันนี้เราอยากได้วัคซีน 2 สายพันธุ์ มันจะมาเมื่อไหร่ ล่าสุด 40 ประเทศทั่วโลกได้อนุมัติให้ใช้วัคซีน 2 สายพันธุ์แล้ว ชื่อภาษาอังกฤษมันก็คือ Bivalent Vaccine วัคซีนโควิด 2 สายพันธุ์ เริ่มมีการอนุมัติตั้งแต่ปลายปี 2565 มีอยู่ 2 ยี่ห้อครับ ก็คือยี่ห้อไฟเซอร์กับยี่ห้อโมเดอร์นา โดยประเทศอังกฤษเป็นชาติแรกที่อนุมัติให้ใช้วัคซีน 2 สายพันธุ์ ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป ล่าสุดสหภาพยุโรปได้ประกาศให้ใช้กรณีฉุกเฉินกับเด็กอายุต่ำที่สุด 6 เดือนแล้วสำหรับวัคซีน 2 สายพันธุ์ สำหรับประเทศไทยเราคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติได้เห็นชอบแผนการจัดวัคซีนปี 2566 เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา เน้นให้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นหลักครับ โดยเน้นให้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ห่างจากเข็มสุดท้าย 4 เดือน และฉีดอย่างน้อย 4 เข็ม โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวหรือกลุ่มเสี่ยงนะครับ โดยให้ใช้วัคซีนเดิมที่มีอยู่ รวมถึงวัคซีนบริจาคมาใช้ให้หมด โดยยังไม่จัดสรรงบประมาณในการซื้อวัคซีนเพิ่มนะครับ ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคในขณะนั้น เน้นให้ใช้วัคซีนเดิม ใช้วัคซีนสายพันธุ์เดียวในการฉีดเป็นเข็มกระตุ้น ยังไม่ได้มีแผนที่จะนำวัคซีน2สายพันธุ์เข้ามาในประเทศไทย แต่ระบุว่าได้ติดต่อขอรับบริจาควัคซีน2สายพันธุ์มาทดลองใช้ในช่วงกลางปี 2566 นี้นะครับ วัคซีน2สายพันธุ์นี้จริงๆแล้วเป็นการนำเอาวัคซีนที่ป้องกันไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิมสายพันธุ์อู่ฮั่นรวมกับวัคซีนที่ป้องกันสายพันธุ์ไวรัสโอไมครอน สายพันธุ์แรกๆนำมารวมกันแล้วก็ฉีดเป็นเข็มกระตุ้นนะครับ โดยองค์การอาหารและยาของสหรัฐแนะนำให้ฉีดหลังจากฉีดกระตุ้นเข็มสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนอย่างน้อย 2 เดือนไปแล้ว รวมถึงในสหภาพยุโรปก็กำหนดไว้เช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้ทั่วโลกได้กระจายการใช้วัคซีน2สายพันธุ์ทั้งของโมเดอร์นาและไฟเซอร์อย่างละ 30 กว่าประเทศแล้วเหมือนกันครับ